เจ้านางสาวเพชรฤดี สันธนาภิรมย์ค่ะ รหัสพระโสดาบันคือ 66-05-26 นะคะ วันที่เข้าฝึกคือวันที่ 26 ตุลาคม 2564 และวันที่ได้พระโสดาบันคือวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 ค่ะ วิธีการที่จะได้เข้าถึง น่าจะเป็นช่วงนั้นดิฉันไปบวชให้กับบิดานะคะ แล้วก็พอดีว่าดิฉันเป็นคนไม่ค่อยได้ทำบุญนะคะ พอดีคุณหนิงแนะนำให้ขอพระบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆ ดิฉันก็ทำตามนะคะ แล้วก็อโหสิกรรมให้กับศัตรูค่ะ คงจะเป็นเพราะอย่างนี้นะคะ ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ